สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราออกจากบึงกาฬเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปยังนครพนมนะคะก็จะไปไหว้พระนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไปวัดไหนก็รอติดตามชมแล้วกันนะคะช่วงนี้เราเป็นพลขับทุกวันเลยนะคะก็คิดอยู่ว่าจะหาคนขับรถ ที่ไหนสวยขนาดนี้ ได้อีกนะคะ โอเคเดี๋ยวขอขับรถต่อกันนะคะ อ๋อมันมีชื่อติดอยู่ด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้มันชื่อว่า Ornithomimosaur นะคะ สังเกตดูว่าส่วนมากเนี่ยแบบชื่อไดโนเสาร์มันจะลงด้วยซอซอหรือแบบรัสรัสหรือแบบสระออนสระแอนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ย น่ารัก ความสำคัญของแหล่งรอยตีนไดโนเสาร์ท่าอุเทนนะคะ ก็คือเป็นแหล่งที่มีความสำคัญเนื่องจากว่าเป็นแหล่งที่พบรอยตีนนะคะ เป็นจำนวนมากที่สุดเลยในประเทศไทยนะคะ เป็นร่องรอยในอดีตที่ถูกเก็บรักษาไว้ในชั้นหินโดยธรรมชาติ เป็นบันทึกที่ทำให้เรานะคะรู้เรื่องราวการดำเนินชีวิตนะคะของสัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์นะคะทำให้สามารถจินตนาการ สภาพแวดล้อมนะคะในโบราณได้นะคะ รวมทั้งแสดงความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ ในอดีตนะคะ ซึ่งนับได้ว่านะคะเป็นมรดกทางธรรมชาติที่สำคัญของคนไทยทุกคนนั่นเองนะคะ ซึ่งธรณีวิทยาของแหล่งรอยตีนไดโนเสาร์ท่าอุเทนนะคะ ก็คือ จะอยู่ในหมวดหินโคกกรวดนะคะ ยุคครีเทเซียสตอนต้น ซึ่งมีอายุประมาณ 100 ล้านปีมาแล้วนะทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ 100 ล้านปีนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยหินทราย หินทรายแป้ง แล้วก็หินโคลน สีน้ำตาลแดงนะคะ มีรอยริ้วคลื่น หรือที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือ ripple mark นะคะ แล้วก็รอยระแหงโคลนนะคะ mud cracks การคัดขนาดของเม็ดทรายอยู่ในระดับปานกลางนะคะ สภาพแวดล้อมโบราณพบแม่น้ำพัดพาริมฝั่งแม่น้ำ ถ้าเราไม่ได้ผ่านมานี้เนาะเราก็ไม่ได้แบบแวะเข้ามาแล้วก็ได้มาศึกษาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่จริงคือเขาก็ยังไม่ได้เปิดแบบ เปิดทำการเต็มที่ค่ะ แต่ว่าเราสามารถแวะเข้ามาแล้วก็มาศึกษาเองได้แบบนี้นะคะ อีกัวโนดอน อ่ะเก็บภาพก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้ถ่ายข้างหน้ามันหรือยังอ่ะ และที่นี่นะคะก็จะเป็น ที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีรอยเท้าของไดโนเสาร์อยู่นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบ ตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นตรงนั้นแหละที่เป็นหลุมลงไปเหมือนเป็นสามกีบอ่ะมันมีเท้าสามกีบอ่ะ อ๋อมีแบบเดินลึกเข้ามาด้วยนะคะ ทุกคนมาเร็วมาทางนี้เร็ว ทุกคนมาทางนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน นี่ไง Plant Footprints ก็มีเป็นผังให้เรารู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ ก็อยู่นี่เรียกแปลกเนาะเรียกว่ารอยตีนเลยอ่ะ ที่อื่นเขาเรียกว่ารอยเท้าใช่ปะ ทุกคนคะตรงนี้คือเป็นแบบมีรอยเท้า รอยตีนอะมีรอยตีนเยอะมากนะคะดูสังเกตดูอะที่เป็นแบบ เนี่ยเป็นรอยตีนเลยเห็นเป็นรอยตีนเลยอะค่ะ นี่เรามาถึงปลายสุดของทางเดินแล้วนะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นประวัติของการค้นพบนะคะว่าค้นพบตอนไหนใครเป็นคนมาสำรวจอะไรประมาณนี้นะคะ เอาหลักๆเลยก็คือ ค้นพบเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนะคะพ.ศ. 2544 2544เราอยู่ป.4 นะคะ2544อ๋อ อันนี้เขาจะบอกหมดเลยนะว่าแบบช่วงนั้นใครเป็นหัวหน้าคณะสำรวจอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ศึกษาไปเพื่ออะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือศึกษาเพื่อที่จะได้รู้ว่าใน สมัยโบราณเนี่ย สมัยที่แบบมียุคสัตว์ดึกดำบรรพ์เนี่ย คือ มีเขาเรียกว่ามีสภาพแวดล้อมยังไง มีการใช้ชีวิตยังไงนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่หลงเหลือให้เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานทางโบราณ ที่บ่งบอกได้ เนาะ ไดโนเสาร์นกกระจอกเทศ ท่าอุเทนในอดีต อันนี้คือน่าจะเป็นแบบว่า จำลองขึ้นมา จากที่ได้ศึกษานะคะ ว่าจะเป็นแบบนี้ มีอันนี้ด้วยค่ะทุกคน กระบวนการเกิดรอยตีนไดโนเสาร์นะคะ ก็คือไดโนเสาร์จะเหยียบลงไปในดินอ่อนนุ่ม มันถึงจะเป็นรอยได้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอ เป็นรอยตีนลงไปปุ๊บ ถูกแดดเผาจนแห้ง เกิดการฝังกลบโดยตะกอนที่พัดพามาใหม่ เกิดกระบวนการแข็งตัวกลายเป็นหินรอยต่อทั้งสองส่วน สามารถแยกจากกันได้รอยตีนดั้งเดิม รอยพิมพ์ธรรมชาติ รูปหล่ออ๋อ โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะออกจากแหล่งเรียนรู้รอยตีนไดโนเสาร์ที่ท่าอุเทนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าตัวเมืองนครพนมเลย ไปไหว้พระก่อนเนาะ แต่เราจะไปวัดไหนทุกคนตามมาเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรามาทานข้าวนะคะ จะบอกว่าข้าวเที่ยงไม่ใช่เพราะมันบ่ายสองจะครึ่งแล้วนะคะ เราอยู่ที่ร้านส้มตำ Wi-Fi นะคะ ซึ่งเราสั่งนี่ค่ะ เป็นตำป่านะคะ โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานมาก น้ำลายสอเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีคอหมูย่างนะคะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มยั่วๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองชิมให้ทุกคนดู เพราะว่าเอาจริงๆ คือแค่เราได้กลิ่นเราก็รู้แล้วว่ามันต้องแซ่บแน่นอนนะคะ
ประสบการณ์เอิ้นงานได้จังไดวะ ลูกน้องมันนะ เงินโชคดีนะตอนแรกนะตื่นเช้ามาเห็นอะไรเราไปตรงกลาง พอดีคือเอามาบอกเรียน ได้ โอ้โห
อร่อยมากทุกคน ส้มตำ Wi-Fi นะคะ อยู่ เส้นริมติดริมโขงเลยนะ เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ รอแป๊บ ทุกคนคะยืนยันความแซ่บนะคะ หมดทุกอย่างจริงๆ อันนี้เราสั่งเป็น ต้มแซ่บ กระดูกหมูเพิ่ม แซ่บ